ผ่านมาเนี่ยหนังแนวสยองขวัญแล้วก็น่ากลัวมากๆที่เราไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ ของแขกค่ะคุณผู้ชม
ครับ
แนทพูดอาจจะไม่ถึงใจวันนี้นะคะมีนักแสดงนำจากในเรื่องนะคะพี่กอฟอัคราพี่ทับทิมอัญรินทร์ค่ะวันนี้ขอเรียนเชิญขอต้อนรับค่ะ
เออ เออ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
เชิญนั่งได้เลยค่ะ
เชิญเลยคร
ะ
ครับ
ับโอ้ตัวจริงเสียงจริงมาเอง
โอ้
ใช
นะฮะ
มากันเองเลยค่รับ
เออ
ก็ขออนุญาตนะคะขอถามพี่ก๊อฟก่อนเลยค่ะ
ครับ ได้ครับผม
ครับ
คือจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยแนทเป็นทั้งแฟนหนังแฟนละคร
โอ้โห
อืม
จอมขมังเวท
โอ้โอ้โห
เออ
นี่แม่เบี้ย
แม่เบี้ย
เอ
นะ
โอ้
อ
พี่ๆได้ดูไหม
โอ้
คือ
ตามตลอด
ใช่ไหมดังตลอดทุกเรื่องนะที่พี่ก๊อฟเล่นน่ะ
เออ ใช่ แต่พอเราเห็นผลงานของพี่ก๊อฟเรื่อยๆแล้วจู่ๆพี่หายไปไหนมาเป็นสิบปีคะ
ครับ
สิบปีเลยเหรอฮะ
สิบปี
เกือบครับเกือบสิบปีเลยใช่ครับผมคือจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าตอนนั้นเนี่ยผม
อืม
อาจจะรู้สึกว่าเออบทมันมันไม่มีแปลกใหม่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าเออ
ครับ
อ๋อ
มันมันซ้ำๆอะครับ
ค่ะ
อืม
เพราะจะสังเกตว่าเวลาผมรับงานเนี่ยผมจะพยายาม รับที่มันแปลกออกไป
ค่ะ
บทที่มันแตกต่างแล้วเราทำอะไรก็ให้มันมีความหลากหลายครับ
อืม อืม ครับ
แล้วตอนนั้นมันความหลากหลายไม่มีเรารู้สึกว่า
อ๋อ
เออ
โอ้เราเรา
อิ่มตัวเหรอพี่อ่า
อิ่มตัวด้วย
ไม่มันเป็น feel เหมือนแบบหมด
อ่า
passion ในการทำงานถูกไหมคะเหมือนเราได้บทเดิมๆแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะอยากได้บทที่มันแปลกใหม่
ใช่ครับ ใช
อ่
่
แต่การกลับมาแล้วก็รับอ่าหนังเรื่องของแขก
า
ครับ
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้แหละที่ฉันมี passion
เออเออ มัน มันแปลกใหม่จากเดิมยังไงฮะ
แปลกใหม่ครับเพราะว่าคือของแขกเนี่ยอ่ะแค่ชื่อเนี่ย
ค่ะ
เออ
ของแขกมันก็น่าสนใจแล้ว
ก็เอ๊ะแล้วนะ
ใช
อ่ะ
คื
่
คืออะไร
ออะไร
โอ
ถูกต้อง
เออเอ้อ
อ้าวอย่างแล้วพอเรามารับเนี่ยเราเราได้อ่านเรื่องราวเนี่ยรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจ
อืม
อืม
เพราะว่ามันเกี่ยวกับไสยศาสตร์มนต์ดำ
อ่
ค่ะ
อ่าแต่สิ่งที่มันแปลกออกไปเนี่ยก็คือเพราะว่ามันมีความเป็นมุสลิมด้วยนะ
า
อ๋
ครับ
อ๋อ
อ่าแล้วก็พูดถึงเรื่องยินอ่ะยิน
อ ค่ะ
ครับ
คืออะไรอ่ะคุณอ๊อฟทราบไหมครับ
เออ
รู้ไหมว่ายิน
ไม่ฮะไม่ไม่ไม่
อ่ะ
หนูรู้
ทราบฮะ
ยินรู้มั้ยคืออะไรครับ
ค่ะ
นี่
หนูไปฟังสัมภาษณ์ของพี่ทับทิมมา
โอ้โหแหมทำกันบ้านทำกันบ้านมา
เหรอ อ๋อทำการบ้านมา
ใช่
ดี
ก่อนล่วงหน้า
เออ
สุดยอดเลยอ่ะ
ด้วย
ยินคืออาจจะเกิดก่อนก่อนมนุษย์อาจจะเป็นควันเป็นอะไรต่างๆเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่ยินมองเห็นเราค่ะ
อ่าฮะ อืม
อันนี้
โอ้นั่นโอ้โหเป๊ะมากครับ
เป๊ะเป๊ะมาก
นี่คุณเป็นนักแสดงเรื่องนี้กับเขาด้วยหรือเปล่า
ผมก็คือหนังคือเขาแบบมันดูน่ากลัวจริงๆทีทรง teaser
เออเออเออ
ครับใช่ใช่
เออ เออ
คือนั่นแหละฮะมันมันอาจจะเป็นพูดผีปีศาจ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าคือเราก็ไม่สามารถที่จะสัมผัสได้
ค่ะ
อ่า
แต่ในเรื่องนี้ต้องไปสัมผัสในโรงภาพยนตร์
อ่
โอ้โห
นั่น
ถ้าอยากจะ
นี้
า
รู้ต่อว่าน่ากลัวขนาดไหน
ใช
เออ่เออเออ
เนาะ
แต่แค่ teaser ก็น่ากลัวนะคะเอาตรงๆเมื่อวานที่หนูดูเนี่ยหนูไม่สามารถที่จะเปิดโทรศัพท์ดูเองได้เลย
ครับ ทำไมอ่ะ
ต้องยกน้องนุ่มนินมานั่งข้างๆกลัว
ยกน้องหมามาเป็นเพื่อนเหรอ
ดูเป็นเพื่อนแม่หน่อย
กอด
กลัวกลัว
กอดน้องหมาไว้ใช่ไหมฮะ
เออ
ใช่ค่ะ
เออเออ
กับอีกหนึ่งท่านค่ะพี่ทับทิมคือก่อนหน้านี้แนทเห็นพี่ทับทิมเหมือนเล่นหนังเรื่องอ่ะดับแสงระวี
ค่ะ
อ่
ใช่ไหมคะ
อ่าอ่าฮะ
า
ซึ่งหนังเนี่ยก็เป็นสไตล์เหมือนพีเรียดแล้วก็เป็นแนวสยองขวัญด้วย
สยองขวัญเหมือนกัน
ครับ
ถูกไหมคะ
ค่ะ
เรื่องนี้ก็สยองขวัญอีกติดอกติดใจอะไรในแบบว่าหนังสยองขวัญคะ
เนอะ
จริงๆโดยส่วนตัวเป็นคนชอบดูพวกหนังสยองขวัญหนังผีหนังอะไรแบบนี้อยู่แล้วคือเราเป็นแฟนหนังแนวนี้แต่ว่า
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
เรื่องนี้ของแขกเนี่ยจะบอกว่า ปกติดับแสงระวีเราเล่นเป็นผีเองใช่ไหม
ใช
ฮะ
่
แต่เรื่องนี้เราไม่ได้เล่นเป็นผี เราเล่นเป็นคนที่ถูกผีหลอก
อ่า
อุ้ย
เออ <laughs> มันก็จะเป็นแบบต่างกันใช่
แปลว่าในเรื่องต้องกลัวผี
ค่ะ
อ่า
ค่ะ ก็จะเจอเหตุการณ์ที่แบบว่าทำให้เราจะต้องกลัวถึงขีดสุดอะ
อืม
แล้วทำให้เราจะต้องแบบ ทำการบ้านหนักขึ้น ตรงที่ว่าจะทำยังไงให้คนรับรู้ถึงความกลัวของเราให้อยู่ในจุด
อืม
โอ
เดียวกันให้
คือคื
้
ได้
อปกติอะทับทิมจะต้องเล่นให้คนอื่นกลัวใช่
ใช
เออ
ไหมถ้าเราเป็น่ผีอันเนี้ยฉันต้องต้องกลัว
ต้องกลัวเอง
เรียกว่าเป็นเรื่องแรกเลยนะ
เอง
เพราะว่าก่อนหน้านี้ทั้งละครทั้งอะไรที่เคยเล่นที่เป็นแบบแนวสยองขวัญมาก็
ค่ะ อืมอืม
ค่ะ
จะเป็นผีด้วย
เป็นผีตลอดอะไรอย่างเงี้ยถ้าแนว
แต่ว่าอันนี้
เออ
นี้ใช่ไหม
จะเป็นครั้งแรกที่เราจะได้กลัว
อ่ะแล้ว แล้วส่วนตัวเรากลัวผีไหมฮะ
เออ
กลัวไหมหรอเป็นเรียกว่าเป็นคนกลัวความมืดดีกว่า
อ่า
ชอบจินตนาการอ่ากลัวความมืด
กลัวความมืดทุกครั้งไม่กล้าหลับตาเหรอคะ
ไม่อุ้ยไม่ไม่ใช่แต่หมายความว่าถ้าอยู่
โอเคอืม
ไม่ไม่ต้องนอนแล้วครับทางนั้น
ในห้องมืดๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
พี่กอพูดถูก
ก็ก็มีกลัวนะ
มีมีกลัวค่ะมีกลัว
เออพี่พี่กอฟล่ะพี่กอฟแต่พี่กอฟก็เล่นแนวนี้มาเหมือนกันอ่ะ
ครับผม
เออ
เล่นครับแต่ว่าก็ก็เหมือนทับทิมนั่นแหละก็คือ
เออ
อ่า
ว่าทับทิมอ่ะก็จะเป็นผีหลอกเขาใช่ไหม
อ่า
อืม
ของผมก็จะเป็นแบบอย่างจอมขมังเวทอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออ
อ่าแล้วก็เป็นจอมขมังเวทมี
อืม
เออ
นึกออกไหมฮะมีคาถามีอะไรต่ออะไร
เออเออ
แต่เรื่องเนี้ยเราต้องแบบเหมือนเป็นผู้ถูกกระทำอ่ะ
เออเหมือนเราเป็นผู้รับซะมากกว่า
เออ
เราเป็นใครฮะในเรื่อง
ใช่ใช่
อืม
ในเรื่องนี้เล่นเป็นอ่าบทวินครับก็จะเป็นอ่าเป็นแฟนกัน
ค่ะ
อ่า
นะครับ อ่าก็อันนี้เป็นจอยนะครับแล้วเราก็มีครอบครัวมีลูกสาวอีกสองคน
อ่าอ่า ครับ
แล้วก็คือตัววินเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
อ่าก็ล้มละลาย
อืม
อืม
ก็เลยต้องพาครอบครัวเนี่ยไปที่ใต้ไปที่
อืม
อ่า
นราธิวาส
อืม
ค่ะ
แล้วก็เจอเรื่องราว
อ่า
ใช่
ใช่ครับ
ต่างๆอ่
ค่ะ
อืม
ที่นั่น
า
พอเล่นหนังแนวสยองขวัญแบบนี้หนูถามจากหัวใจก้นบึ้งของหนูเลยนะ
ครับ
พี่เจอเรื่องแปลกๆกันบ้างไหม
ฮะ โอ้โหไม่ต้องอื้อ
โอ้โห
โอ้โหทันที
โอ้โห
หือ
แล้วโอ้โหพร้อมกัน
แสดงว่าเยอะ
เธอ
แสดงว่าเยอะเอาใครก่อนดีใครก่อนดีอ่ะพี่
อ่ะเออ
เอาเอาเอาใครก่อนเอา
ใครก่อนก็ได้
เอาไง
จริงๆก็บอกว่าทุกนักแสดงทุกคนรับรู้เรื่องราว
เจอ
เจอด้วย
ว่าใน
อืม
กัน
กองเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าโดยส่วนตัวทีมอาจจะไม่ได้เจอเองโดยตรง
ใช่
อ่
แต่ทุกคนรับทราบหมดว่าโอ
ค่ะ
า
เคมันเกิดเหตุอะไรขึ้นในกอง
แต่ของผมเนี่ยสิ
ยังไงฮะ
คือเอาง่ายๆอ่ะวันนั้นไปไปถ่ายตอนคืนใช่ไหมดึกๆเลยเราไปถ่ายที่อ่าวมะนาวใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ในนั้นจะมีป่าสน
อืม
พอเราพอเราถ่ายเนี่ยคือในในในซีนนั้นอ่ะเราต้องเหมือนกับสู้กับผีฮะ
ฮะ
ฮะ
แล้วเราต้องนอนอยู่นอนอยู่บนพื้นเนี่ยฮะบนดินเลย
ค่ะ
อ่า
แล้วรู้สึกว่าทำไมมึนหัวมากมึนแบบมึน
อ่า
เออ
สุดๆเลยอะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยตอนที่เราเล่นอยู่เนี่ย
อืม
มีผู้ช่วยตากล้องอะครับเขาดูในมอนิเตอร์เขาบอกเฮ้ยคือเขาเป็นเขาเป็นคนฟิลิปปินส์ใช่ไหมครับตากล้องก็เป็นฝรั่งเขาบอก who who is this อะไรเงี้ยแบบใครใช่ใครอยู่ตรงนั้น
ครับ อ่า อ่า ใครใครอยู่ตรงนั้น เอาก็เราไง
ใครอ่ะ
ไม่ใช่
อ๋อ
ผมมาอยู่อยู่แล้ว
อ๋อ
เออ
แต่มีใครมีเหมือนมีหัวอีกหัวหนึ่งอะ
มีคนอื่นอีก
หุย
อยู่ใกล้ๆหัวผม
อุ๊ย
หมายถึงเขาเห็นผ่านกล้องหรือว่า
เขาเห็นผ่านกล้องแต่พอพอมามองของจริงไม่มีครับ
เอ้า
มีหัวเราคนเดียวตอนนั้น
อ่า คือเราอะคนเดียวเลยอยู่ในอยู่
ใช่
เออ
ในซีนนะครับ
แต่ในกล้องมันมีสอง
แต่ในกล้องอะ
อ๋
หัว
มีอีกหัวหนึ่งอยู่ใกล้ๆเราเนี่ย
อ
แล้วเราก็มีอาการด้วย
เราก็ปวดหัวมึนหัวมึนมาก
คือคือได้ขอได้ไหว้ได้อะไรก่อนไหมคะไม่แน่ใจเพราะด้วยความที่อันนี้อาจจะเป็น
อืม
ครับ
ทางมุสลิมด้วย
ทาง
เออเออ
ใช่ไหมคะเราต้องทำพิธีอะไรก่อนไหม
มุสลิม
เออ
คือตอนนั้นน่ะหลังจากที่เกิดเรื่องเนี่ยเขาก็เลยอ่าก็ก็มีการทำพิธีทำอะไรกันไป
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่ว่าบอกเลยว่าคืออันเนี้ย สยองมาก
เออเออเออ
ค่ะ
แล้ววันเดียวกันนั่นแหละครับ
อืม
ฮะ
หลังจากตรงนั้นนิดเดียวเองอ่ะ ทีมงานอยู่ๆก็ร้องขึ้นมา
ฮะ
อ๋อ
ผมก็ยังนอนอยู่อย่างนั้นแหละเขาบอกเฮ้ยมีตะขาบตะขาบตัวแบบใหญ่ยักษ์มากครับ
เออ ฮะ
อ๋อ
อยู่แบบใกล้ๆหัวผมเนี่ยกำลังมาใกล้จะถึงหัวแล้ว
เออเออ เออ
อีกนิดเดียวถ้ากัดนี่คือแบบจบเลย
ก็คือเลือดไหลเลย
อืม
เลือดไหลไม่พอนะส่งโรงพยาบาลนะ
ส่งโรงพยาบาลเลย
เออ
น่าจะไม่ได้ถ่ายต่อ
นะฮะ
หัวด้วย
ไม่เล่นแต่
นะวันนั้น
เนาะ
วันนั้นพี่ก๊อฟเจอมาขนาดนี้พี่ทับทิมคะเจออะไรบ้างคะ
เออ
เออโดยส่วนตัวจะไม่ได้เจอเหตุการณ์ที่แบบแปลกประหลาดแต่ว่าเราก็รับทราบมาตลอดแต่สิ่งหนึ่งที่แปลกนะของเรื่องนี้ก็คือ
อืม
มักจะมีอะไรที่แบบต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าตลอดเวลาเลยคือมี
อืมใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เหตุการณ์ที่ทำให้เราถ่ายต่อไม่ได้อะค่ะ
มีอุปสรรคมีอะไรอย่างเงี้ย
มีอุปสรรคเราถ่ายต่อไม่เสร็จจนแบบผู้กำกับต้องยอมเปลี่ยนบทใหม่อะ
อืม เหรอ
แล้วก็ย้ายสถานที่ถ่ายทำเพราะไม่สามารถถ่าย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
location นั้นให้จบได้เราไปถ่ายสองวันแต่ไม่สามารถปิด location ได้
ใช่ครับ
โอ
เออ
ถ่ายไม่จบค่ะ
้
แล้วเราแทบไม่ได้นอนเลยนะตอนไปถ่ายอ่ะ
ทำไม
ถูก
คือ
ฮะเกิดอะไรขึ้น
เปลี่ยนต้องเปลี่ยนทุกอย่างตลอด
อ๋อมัน
อ๋อ
เวลา
เปลี่ยน
พอมันเปลี่ยน
ใช่
มันเปลี่ยนตลอด
มันก็ต้องเสีย
คือมี
ค่ะ
เวลาไปอีก
อุปสรรคตรงนั้นตรงนี้อ่ะผู้กำกับก็ต้องแบบว่าอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเอานี่
เราต้องรออัปเดตอ่ะ
เออเออเออ
ย้ายขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
โอ้โหแบบสุดยอดนะครับ
ใช่
แล้วตอนนี้
เออ
ครับ
ภาพยนตร์เนี่ยเข้าฉายไปแล้วกระแสจากแฟนๆหรือคนรอบตัวเขาว่ายังไงบ้างคะ
โอ้
อืมน่าชื่นใจนะ
ก็เอาง่ายๆ
น่าชื่นใจ
เออ
ชื่นใจคือตอนนี้เอาง่ายๆว่าเข้าไปอ่ะแค่ห้าวันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ากำลังพุ่งมุ่งไปสู่ห้าสิบล้านแล้ว
โอ้
โอ้ โอ้ยได้ยินแล้วดีใจแทนหนังไทยนะ
ใช่
ครับผมใช่
ชื่นใจอะค่ะ
เออ
คือเอาง่ายๆว่าเรื่องนี้คือเกิดเกิดปรากฏการณ์โรงแตก
เออ ว้
อุ้ย
ก็คือ
อ๋อ
าว
ว่าเก้าอี้เสริมต้องมาครับ
นี่ ๆ ค่
ค่ะ
จริงๆคนแต่ละคนนี่คือแบบว่าต้องต้องมีเก้าอี้เสริมมาเพราะ
ะ
อืมอืม
ว่าคือเขาเขาจองตั๋วกันเยอะมากคือ
ๆค่ะ
ใช
เต็มแล้วอ่ะแล้วหลายหลาย
่
เออ
โรงเนี่ยเต็มหลายโรงเลยครับ
แล้วเราเคยเห็นแบบในภาพที่เขาเอามาลงตาม
เออ
อืมอืม
โซเชียลที่เป็นไวรัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คือเราไม่เคยเห็นภาพนั้นมานานมากแล้วแล้วเราแบบเฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอคือคน
อืมอืม
เออ
รีบวิ่งอ่ะ
อืม
เออ
ขึ้นบันไดเลื่อนแบบสองชั้นสามชั้นเพื่อที่จะไปจองที่นั่งดีๆก่อนใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เออ
นี่ล่าสุดล่าสุดมีมีใน
อืม
ที่ไหนฮะ
TikTok ในใน TikTok ฮะ
ใน TikTok
อ่าอ่า
ค่ะ
ทุกคนที่ไปที่ไปดูเนี่ยจะใส่แบบแต่งเป็นมุสลิมกัน
ค่ะ
อ๋อ
ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลย
ค่
อืม
ทั้งที่
ะ
อ๋อ
เขาเป็นเป็นอาจจะเป็นไทยพุทธ
คือเขานัดกัน
เขานัดกันแล้วเขาแต่งคือ
เออ
โคฟไปเลย
ไทยพุทธนี่แหละแต่เขาแต่งเป็นมุสลิม
เอ
โอ้โ
แบบ
อ๋อ
ห
สุดยอดเลยอ่ะ
อจะได้คืออิน แสดงว่าอินกับภาพยนตร์
เออ
ใช่
ด้วย
เออ
ครับ
มีส่วนร่วม
ใช่คือผมดีใจเพราะอะไรเรารู้สึกว่าเออมันสร้างกระแสหนังให้กลับมา
อืมอืม
ค่ะ
คนอยากเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์มากขึ้น
เออ แล้วภาพยนตร์แบบกระแสดีขนาดนี้อยากให้พี่ทับทิมหรือพี่ก๊อฟก็ได้ฝากหน่อยค่ะว่าทำไมของแขกนี่ต้องมาดูให้
ครับ
อืมอืม
ได้
อืม
อืมอืม
โอ้โห
ครับผมต้องไปดูว่ามันจะสยองแค่ไหนหรือว่ามันมีอะไรน่าสนใจในนั้นนะครับและหนังตรงนี้มันแตกต่างแค่ไหนต้องไปดูของแขกในโรงภาพยนตร์นะครับ
ใช่ค่ะต้องบอกเลยว่าทุกคนจะได้เห็นความแปลกใหม่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นในสายภาพยนตร์ไทยสักเท่าไหร่นะคะหนึ่งใน
ทับทิม
ค่ะ
เรื่องของ location ในเรื่องของบทการเล่าเรื่องการนำเสนอต่างๆแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเรื่องนี้ในส่วนที่แบบบทของจอยที่ทีม
อืม
ค่ะ
รับมาเนี่ยนะคะก็คือ
ครับ
ค่ะ
จะต้องทำการบ้านเป็นพิเศษด้วยไม่ว่าจะเป็นแบบในเรื่องของความกลัวหรือการโดนผีหลอกหรือในเรื่องจะต้องแบบมีการป่วยด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราจะทำยัง
อืมอืม
อืมอืมอืม
ไงให้ทุกคน get ทุกอย่างภายในระยะเวลาสั้นๆเพราะว่าหนังไม่มีโอกาสได้เล่าถึงปูมหลังนะ
อืม
อืม
เออเออ
ว่าเรามีปัญหาอะไรกันในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
มันก็เลยเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆแล้วก็อยากจะฝากทุกคนนะคะมาให้กำลังใจพวกเรานักแสดงแล้วก็ทีมงานเยอะๆในโรงภาพยนตร์นะคะ
ได้
โอ
โอ้โหฝากด้วยนะคะของแขกค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ก๊อฟอัคราแล้วก็พี่ทับทิม
้
ครับผม
อัญรินมากๆ
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณครับ
นะคะ
ค่ะ
ับขอบคุณครับขอให้ร้อยล้านนะฮะ
ขอบคุณนะคะ ใช่ถึงร้อยล้านแน่นอนพุ่งไปห้าสิบล้าน
ร้อยล้านเลยนะฮะ